ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
หลายวันแล้วค่ะที่ไม่ได้ออกบ้านเนาะค่ะเนาะ
ฤดูกา
ติดลบหนักเกิน
ล
วันนี้ก็ติดลบ 3 ค่ะ
และวันเวลา
ก็เลยจะพากันออกหาอยู่หากินเพราะว่า
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
หลายวันแล้วค่ะไม่ได้ออก
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
หนาวมาก
ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
หลายวันแล้วค่ะที่ไม่ได้ออกไปแม่น้ำแล้วค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
วันนี้ก็ลมจะทนกันได้ไหมเนี่ย ออกทำมาหากินค่ะ เดี๋ยวไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปทะเลสาบเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลสาบ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
นี่แหละค่ะสองตายายก็จะพากันออกไปแล้วค่ะ จะไปทะเลสาบกันค่ะ
และหลงรัก
เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเลสาบค่ะ
เรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
ทางออกไปก็มาราธอนมาก
เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ช่วงนี้จะเป็นป่าค่ะพอหิมะมันตกมาเยอะๆเราก็สามารถขับรถไปได้เนาะค่ะ
ดินแด น ที่อบอุ่น
มันจะแน่นค่ะ เพราะว่ามันติดลบอยู่
งดงาม ฟินแล
ตอนนี้คนก็เดินได้ค่ะ
นด์
เพราะว่ามันติดลบ หิมะมันก็แน่นตัวมันแข็งตัวค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ตอนนี้มาตรงนี้นะคะ มาราธอนมาก คุณตาเก็บพายายสนล้มนะคะ ตรงนู้นรถมันติดคู ติดคลอง เมื่อกี้คุณตาจะพาขึ้นตรงนู้น เกือบจะล้ม แต่ก็ไม่ล้มหรอกค่ะ เพราะว่ามันเอียงเฉยๆ คุณตามาไม่เร็ว ว่าจะข้ามตรงนู้นยายสนบอกตรงนู้นไงทางเขาเกตเอาไว้ให้ทำไมไม่ไป ก็เลยขยับมาตรงนี้ค่ะ รองเท้าอุ่นไม่พอจะอยู่ได้นานไม่รู้นี่ค่ะ มาลุ้นกันเด้อค่ะ รองเท้าอุ่นไม่พอ นี่แหละค่ะ พวกเราสองตายาย ก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ Peruuta tänne. บอกให้คุณตาถอยมานี่ Peruuta vaan tänne. นู้นค่ะ บ้านยายอยู่ฝั่งตรงนู้นค่ะ เมื่อกี้เราลุยมาตรงนี้ค่ะ ไอ้ตัวปัดอันนั้นมันไปติดอยู่กับไอ้สายพาน Joo. ก็จะถึงแม่น้ำแล้วค่ะ ช่วงตรงนี้เป็นช่วงชายฝั่งค่ะ อันนี้เป็นแม่น้ำแล้วค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำ ข้างบนก็จะเป็นน้ำแข็งนั่นเองค่ะ เป็นทะเลสาบค่ะ อยู่ที่นี่ขั้วโลกเหนือเนาะค่ะ มันจะหนาวจัด ในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ที่ยายสนบอกว่าออกบ้านไม่ได้เนาะค่ะ อุณหภูมิติดลบ 24 25 องศา 10 กว่าองศาอะไรอย่างกันนี้ ทีนี้ น้ำแข็งก็จะหนาขึ้นมาอีกกว่าเดิมค่ะ แต่ก็ลมมากวันนี้ คุณตาก็พายายสนอ้อมไปไกลค่ะ ทำไมถึงบอกว่าอ้อมไปไกล ชายฝั่งก็สามารถขับได้อยู่ แต่จะไม่ขับชายฝั่งแล้วค่ะ เพราะว่าก้อนหินมันเยอะนั่นเองค่ะ ถึงแม่น้ำแล้วค่ะ ลมแรงไม่แรงก็ฟังเสียงลมเอาค่ะ ลมแรงมาก หิมะก็หนาจ้ะ
Siinä on yksi reikä.
โอ้โห น้ำแข็งลึกมากค่ะ ศอกกว่าเลย เดี๋ยวมาลุ้นว่าเราจะได้ปลาไหมค่ะ แต่ลมมาก
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
อันนี้ก็จะเป็นหนอนค่ะ หนอนที่ไปซื้อมาจากตลาดค่ะเขาเพาะขายค่ะ
และวันเวลา
อันนั้นจะเป็น กากไม้ค่ะ เหมือนขี้เลื่อยบ้านเรานั่นแหละค่ะเอาเพาะหนอน
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
จะทนไหวไหมนี่หนาวเท้าแล้วค่ะอ้าว
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
ตาเป่าขี้เลื่อยปิวบน
ตกปลารักในการผจญภัย
ตาก็จะหย่อนเบ็ดให้ยายสนก่อนค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
อันนี้เราก็เอาอันนี้มาด้วยค่ะ
ยายเข้าใจไออุ่น
กระบวยตัก ที่เรา ทำอาหารนั่นแหละค่ะเอามาตักเอาน้ำแข็งออกนะคะมันจุกรูอยู่นะคะ ก็จะตักออกก่อน เพื่อที่เบ็ดจะได้ลงง่ายๆค่ะ ก็หย่อนเบ็ดหย่อนทุ่นลงไปค่ะ คุณตาก็จะปล่อยเบ็ดให้หมุนว่าจะลึกประมาณกี่เมตรเดี๋ยวคุณตาจะรู้เองค่ะว่า มันถึงมันก็หยุดนะคะ โอ้โห
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
เบี้ยล่ะ ยังค่ะยังไม่ถึง
และหลงรัก
ถึงไหมล่ะ
เรื่องราวผจญภัย
ก็ลึกอยู่ค่ะ
Nyt on pohjassa,
ร่วมทุกข์ร่วม
kun se on löysä tuolla.
หย่อนถึงแล้วแล้วก็หมุนกลับคืนประมาณ2
สุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
โอเคกี่ตัว
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เราก็จะนั่ง แบบนี้แหละค่ะถ้าว่าปลามันมามันจะมาเป็นฝูงๆค่ะ
ดินแด น ที่อบอุ่น
ก็ต้องใช้เวลานะคะ
งดงาม ฟินแล
แต่วันนี้ลมมากคอยดูปลามันจะกินเบ็ดไหม
นด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่พี่ๆน้องๆได้ให้กำลังใจยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย